สวัสดีค่ะนี่จะสอนนักเรียนการแต่งนะคะ หลังจากที่เราบีบ หน้าเค้กแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเราก็แต่งโอริโอนะคะ ทุกคนค่ะ แต่งไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้สอนเด็กๆนะคะ เค้กคิดสาขา9ภูกระดึงนะคะ ทุกคนค่ะ เด็กๆเริ่มเก่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะ นะคะ หลังจากที่เราใส่ cookie and cream เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบข้างนะคะ ทุกคนค่ะ นักเรียนฝึกราดช็อกโกแลตด้านข้างของเค้กนะคะ วันนี้ ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าผ่านอยู่นะคะ ทำไปเรื่อยๆก็ชินมือเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นะคะ ทีนี้มาดูอันที่สองของนักเรียนจะสวยไหม ไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกคนค่ะเราบีบไปเรื่อยๆค่ะ ธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องกังวลว่าต้องเส้นสวยเส้นยาวเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่จะเธอจะทำเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ เรียบร้อยค่ะ